ดิฉันที่ขอเสนอด้วยวาจานะคะเรื่องสะพานยกระดับอ่อนนุชลาดกระบังถล่ม เพื่อที่จะนำผลในการอภิปรายเนื้อหาสาระส่งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงการที่ให้รัฐบาลที่รักษาการอยู่ในขณะนี้ได้ให้ความสำคัญในการที่จะระดมกำลังความช่วยเหลือนะคะลงไปสู่ในพื้นที่ดิฉันทราบดีนะคะจาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ลาดกระบังนี้ทางกรุงเทพมหานครค่ะโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ได้ลงไปในพื้นที่พร้อมกับดิฉันนะคะในคืนที่เกิดเหตุในวันที่10กรกฎาคม ที่ดิฉันได้รับเรื่องนะคะตั้งแต่เวลาประมาณ 17:50 น.ค่ะจากประชาชนที่อยู่อาคารพาณิชย์ในจุดที่เกิดเหตุเลยค่ะเห็นต่อหน้าต่อตา ที่ เหตุการณ์ได้เกิดขึ้นแล้วก็ได้โทรมาแจ้งให้ดิฉันได้ทราบดิฉันได้ทำการประสานนะคะในส่วนของสำนักงานเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครรวมถึงโรงพยาบาลใกล้เคียงค่ะที่จะรองรับกับผู้บาดเจ็บรวมถึงผู้เสียชีวิตได้ฉะนั้นการทำงานเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะคะจนคืนนั้นค่ะเมื่อช่วงค่ำในวันที่10ทุกหน่วยงานได้ลงไปประจำในพื้นที่ได้มีความกังวลใจนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะในเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะมีผู้เสียชีวิตนะคะเบื้องต้นรายงาน2รายด้วยกันและมีผู้บาดเจ็บมากกว่า10กว่ารายค่ะซึ่งก็ยังดูอาการอยู่นะคะมีทั้งประเภทสีแดงสีเขียวสีเหลืองปะปนกันเราเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกท่านด้วยนะคะรวมถึงเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่บาดเจ็บให้มีอาการหายเป็นปกติโดยเร็วที่สุด กลับมาที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะท่านประธาน ในขณะนี้ผู้สื่อข่าวมีการรายงานนะคะอย่างหลากหลายมากมายในส่วนของสาเหตุที่เกิดขึ้น ยังไม่มีผลสรุปที่แน่ชัดว่าสาเหตุจริงๆเกิดจากอะไรแต่จากการคาดการณ์ค่ะเราคาดว่าเนื่องจาก ตัวโครงสร้างอาคารนะคะที่มี การรับน้ำหนักไม่เพียงพอจึงทำให้เกิดการถล่มขึ้นมาดิฉันขออนุญาตกลับไปที่สไลด์แรกก่อนนะคะสไลด์แรกค่ะจะเป็น ส่วนสีเขียวนะคะป้ายสีเขียวที่จะเป็นรายละเอียดของโครงการมีหลายท่านถกเถียงกันอยู่ในโซเชียลค่ะว่าโครงการนี้เกิดขึ้นในสมัยใดมีที่มาที่ไปอย่างไรดิฉันก็จะขอใช้พื้นที่นี้นะคะในการที่จะให้พี่น้องประชาชนได้เกิดความเข้าใจตรงกันว่าโครงการก่อสร้างทางยกระดับถนนอ่อนนุชลาดกระบังนี้นะคะเป็นการดูแลของสำนักการโยธากรุงเทพมหานคร มีการเริ่มสัญญานะคะตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะแล้วก็มีกำหนดสิ้นสุดสัญญาในวันที่ 11 สิงหาคม 2566 ใช้งบประมาณนะคะในการก่อสร้าง สูงถึง 1.6 พันล้านกว่าบาทนะคะซึ่งถือว่าเป็นงบประมาณจำนวนก้อนใหญ่มากๆใช้เวลาในการก่อสร้างค่ะจากที่สัญญากำหนดไว้900วันนะคะและเนื้องานค่ะเป็นการสร้างทางยกระดับขนาด4ช่องจราจรนะคะความยาวประมาณ 3.3 กิโลเมตรและสร้างปรับปรุงสะพานข้ามคลองหนองปือซึ่งรายละเอียดอยู่ตามที่กระดานที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วมีผู้รับจ้างนะคะใช้ชื่อว่ากิจการร่วมค้าธาราวันนภาวิศกรผู้รับจ้างนะคะชื่อนายพสิทธิ์ค่ะเอี่ยมชินวุฒิดิฉันต้องขออนุญาตเอ่ยนามนะคะเพราะว่าเป็นข้อมูลที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากว่าที่มาของโครงการนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรดิฉันเองอยู่ในพื้นที่ลาดกระบังค่ะก่อนที่จะมีการโครงการเกิดขึ้นมีการสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนที่ต้องการ แก้ไขปัญหาเรื่องรถติดแต่จากปัญหานี้ค่ะทำให้เกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ ด้านรอบนะคะ อาคารพาณิชย์ข้างๆถนนเส้นที่ทำการก่อสร้างนี้ว่า จะเป็นการใช้งบประมาณที่มากเกินไปและไม่คุ้มกับผลที่จะได้รับเพราะในความเป็น